สวัสดีครับ อยู่กับช่องฟิสโมนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูโหมด hardcore ก็คือโหมดที่ตายได้แค่ครั้งเดียว ถูกอ้ำเพิ่มเข้ามาใน Minecraft แล้วครับท่านผู้ชม คือแบบเพิ่มเข้ามาแล้วครับโคตรเฟี้ยวครับนี่ครับเรากดเข้าไปแล้วก็กดคำว่านี่ครับ สร้างเอ่อสร้างโลกใหม่นะครับ โอเค แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะมีนี่ครับโหมด hardcore นะครับไอ้ที่มันอยู่มุมขวาล่างตัวนี้ครับ ผมจะวงไว้ให้นะครับ นี่นะครับไอ้ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งถ้าเรากดโหมด hardcore เนี่ยครับท่านผู้ชมครับสังเกตโปรไฟล์ด้านซ้ายนะครับ มันจะมีหัวใจเพียงอันเดียว และมีหัวใจรูปกะโหลกเห็นไหมเดี๋ยวผมเนี่ยวงให้อยู่แล้วครับ ตรงนี้เลยนะครับ มันสามารถตายได้เพียงครั้งเดียว ถ้าท่านผู้ชมตายนะครับ มันจะไม่สามารถเข้า map นี้ได้นะครับพอท่านผู้ชมกดเสร็จปุ๊บ แล้วก่อนที่ท่านผู้ชมจะเริ่มเกมมันจะบอกว่าเอ้ยน้องนี่มันเล่นยากนะน้องอะครับนะครับมันจะเล่นเกมแบบโหมด hardcore ระดับยากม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 ากๆเลยครับ แล้วก็กดไปซึ่งแบบเราเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ว่าแข่งเล่นกับเพื่อนแข่งแบบเฮ้ยเพื่อนมาชีวิตรอดกันไหมนี่ครับมันมีโหมด hardcore เข้ามาแล้วกับเพื่อนเอ้ยได้เลยเพื่อนเรามาเล่นกันแข่งกันอะไรเงี้ยครับใครตายก่อนก็แพ้นะครับเราก็เล่นไปนะครับ ไปเราไปเริ่มกันเลยนะครับเอ่อนี่ครับมันจะบอกว่าเอ่อ what you did you uh, will uh, know not เอ่อ mode นะครับ c game นะครับโหมดเอ่อ hardcore mod can did อะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้นะครับ คือมันเป็นเอ่อแบบที่ยากๆมาก แล้วก็คุณสามารถใช้ชีวิตเดียวได้นะครับ ใช้ได้เพียงแค่หนึ่งครั้งในเกม Minecraft นะครับ แล้วก็กดเอ่อพวกนี้ก็ได้นะครับ ใช่แล้วครับมันเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือกด play in นะครับ เพื่อเล่นโหมด hardcore นะครับ ไปแล้วก็ไปเล่นโหมด hardcore นะครับ ไปเพื่อเล่นโหมด hardcore you have นะครับ ก็คุณอะไรสักอย่างครับประมาณนี้ครับ ผมไปฝึกภาษาอังกฤษมาอย่างขั้นเทพอะครับท่านผู้ชมฝึกยากให้ปู่แล้วนี่ครับเราเริ่มมาแล้วในโหมด hardcore และเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมครับ ถ้าสมมุติถ้าเราเริ่มมาแล้วนะครับ ก็มันก็จะมีประมาณแบบว่า อาหารเราจะลดไวนะครับ ลดไวมากๆนะครับ ดูนะ แล้วไม่อ่ะโอ้โหโคตร lag เลยโหมดเนี้ยโหมดนี้ก็ lag อยู่นิดหนึ่งนะครับ แต่ก็มันเป็นโหมด hardcore เนาะชีวิตเดียวที่เพิ่มเข้ามา แล้วมันจะไม่เข้า map ถ้าเรากดเข้า map มันจะเด้งออกในทันที ถ้าท่านผู้ชมวิ่งไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะภาพเร็วคูณสองนะไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับใช้ภาพเร็วคูณสองนะปึ๊บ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 โอเค อีกอย่างหนึ่งนะครับโหมด hardcore นะครับ ถ้าเรากดเอ่อเจ้าการตั้งค่านะครับมาดูกันนี่ครับ สมมุติถ้าเรากดการตั้งค่าและที่ปรับปุ่มนะครับ เราจะไม่สามารถกดอะไรได้เลยเห็นไหมเราจะไม่สามารถโกงเกมนี้ได้ครับ นี่เห็นไหมมันมีประโยชน์งี้แหละครับ ไม่สามารถปรับอะไรได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมปรับอะไรไม่ได้เลยนะครับ นอกจากไอ้พวกนี้นะครับ เอ่ออะไรอ่ะ พิกัดนะครับ อ่า พิกัด แล้วก็อะไรสักอย่างห้ามเล่น ที เอ็น ที แค่นี้แหละครับ นอกนั้นกดอะไรไม่ได้เลยเพราะเราปรับเป็นโหมด hardcore แล้วครับ เราจะไม่สามารถโกงได้นะครับใน map นี้ นั่นเองนะครับ นี่โคตรเฟี้ยวเห็นไหมเฟี้ยวไหมล่ะอ่าโอ้โหโคตร lag บอกเลยครับแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ และเอ่อ mod นะครับ จะตีแรงมากๆเลยครับท่านผู้ชม และเราจะหิวอาหารได้ไวมากนะครับ ถ้าเราแบบ ถ้าเราแบบเอ่อ ถ้าเราโมแต่แบบเป็นมือใหม่แล้วเข้ามาเล่นไม่รู้นะครับ ไปตัดมงตัดไม้แล้วยังไม่ได้สร้างบ้านครับ ส่วนมากมือใหม่จะสร้างบ้านในถ้ำนั่นเอง ซึ่งผมก็จะสร้างบ้านในถ้ำแบบมือใหม่นะครับ เพื่อเพิ่มความเร็ว ใช่ฮะ แล้วซอมบี้มันตีแรงไม่พอ Warden นะครับ จะตีแรงนะครับ เอ่อ ศูนย์จุดห้า เท่านะครับ จะทำให้เราตายได้รวดเร็วทันใจเลยนะครับ โคตรแรงผมบอกเลย โอเค นี่เห็นไหมอาหารมันเริ่มลดแล้วครับ คือไปยังไม่ถึงไหนเลยมันจะลดเร็วมาก ถ้ามันลดเพียงแค่ขีดเดียว เราต้องใช้ชีวิตรอดในการตัดต้นไม้ ยิ่งตอนกลางคืนนะครับ มันจะมีซอมบี้ไปเราไปตัดต้นไม้กันเริ่มมานะครับ ผมยังพากพากจนไม่ได้ตัดต้นไม้อ่ะ อย่าลืมไปติดตามเฟซผมด้วยนะครับ พากมั่วนะครับ มั่วซั่วไม่สนใคร โอเค ไป ไปตัดต้นไม้กันก่อน เริ่มแรกเราก็ตัดต้นไม้สีขาวนะฮะ มีมีกี่บล็อก น่าจะมีเอ่อหกบล็อกนะครับ ต้นไม้นี่ดูจากทรงละ อ่ะ มีแปดบล็อก เขามีเจ็ดบล็อกนี่หว่า โอเคมา เราไปกดเกมกัน มาดู นี่หิวแล้วครับ ขนาดยืนอยู่นิ่งๆมันยังลดเลยอะฮะ ตัดต้นไม้เฉยๆนะฮะท่านผู้ชม โอเคไปกันครับ แล้วก็กด craft ไปปึ๊บปั๊บเราได้โต๊ะ craft แล้วนะครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ craft ก่อนนะครับ ก่อนขั้นแรกเราต้องเราต้องหาชีวิตรอดก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บ เราต้องใช้ไม้คุ้มนะครับ อ่า นี่ เฮ้ยไม่เอานี้ อ่ะ ก็ต้อง pickaxe ดิพลั่วนะครับ แล้วก็ดาบ สามอย่างนี้คือจำเป็นนะครับ ในตอนนี้ เพราะว่า อ่ะ อาหารนะครับ เออ อาหารจำเป็น ตอนกลางคืนมันมีซอมบี้เยอะ แม่งเอ้ยเดี๋ยวไม่รอด ไป ปีมาดูกันนะครับ มันมันปรับเป็นตอนกลางคืนไม่ได้อะครับท่านผู้ชม ไม่รู้มันปรับไม่ได้ท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นโหมด hardcore ไม่รู้ปรับได้ไหม อ่าไหนลองปรับ ลองปรับสิใช้คำสั่ง ไม่ใช่ ใช้คำสั่งปรับอ้าปรับไม่ได้จริงๆด้วยว่าแล้ว มันปรับอะไรไม่ได้เลยครับโหมด hardcore โอเคมาเอาชีวิตรอดรอดูตอนกลางคืนว่ามอนจะตีแรงขนาดไหนนะฮะ ขั้นแรกนะครับเราก็เผาเตาเผาก่อนที่จะตายนะครับ เพราะถ้าตายเดี๋ยวไม่ได้ดูมอนตอนกลางคืน นะครับเอ่อตอนกลางคืนมันก็จะปกตินะครับ แบบมืดปกตินะครับ ไม่ได้เร็วไม่ได้ช้านะครับ แต่ก็ข้อแต่ก็ข้อดีมีเยอะแยะนะครับ ข้อเสียคือ ถ้าเราไม่ฟาร์มอาหารคือตายทันทีนะครับ คืออาหารคือจำเป็นมากๆเห็นไหม นี่เห็นไหมมันลดอีกแล้วแป๊บเดียวเองลดแล้วโคตรมันผมบอกเลยใครเล่นแล้วติดใครเล่นแล้วติดใจแน่นอน ถูกเพิ่มเข้ามาผมบอกเลยมันมันระเบิด แค่ผมเล่นผมไม่อยากเล่น ผมอยากเล่นมากเลย แต่ไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ ผมอยากชวนเพื่อนมาเล่นนะ เพราะเพื่อนผมเนี่ยเอ่อไปเรียนอยู่นะครับอยู่อยู่เมืองฝรั่งเศสนะฮะผมเลยไม่มีเพื่อนเล่น โอเคไปแล้วมาขุดหินกันต่อ โหดูดิอับนี้เดี๋ยวก็ถ้าผมดังเมื่อไหร่เดี๋ยวผมเล่นโหมด hardcore ให้ดูนะตอนนี้ผมยังไม่ดังยังไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ ผมจะเล่นแบบตลกตลกไปก่อนนะครับ อนาคตอาจจะตลกกว่านี้ <laughs> คมเปียบ ไปขุดหินได้กี่แล้วเนี่ย ยี่ห้าโอ้โหโคตรเยอะเลยไม่ได้นับนะครับไปถือว่าเยอะแล้วแหละ โอ้โหพระอาทิตย์ลงยังโอ้เที่ยงแล้วเหรอ เที่ยงแล้วอ่ะดูดิเร็วจัดเลย ไม่ต้องลงไม่ต้องรอนะครับเที่ยงแล้วเฮ้ยเร็วอยู่นะ ปั๊บ เอาอะไรดีอ่ะ เราก็ต้องเอาเตาเผาสิดาบ pickaxe ขวานโอเค เตาเผาเราล่ะ อ่านี่ไงได้แล้วมา ได้แล้วเตาเผาเดี๋ยวตาย นะครับ เนื้ออันไหนดีอันนี้แล้วกัน แล้วก็ใช้นี้ปุ๊บ โอ้ยหวังว่าจะทันนะไม่ทันนี่ซวยเลยผมใส่เพิ่มเลย หิวแล้วหิวแล้วโอ้โหตอนนี้อยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยวตายมันลดเร็วมากเลย หนึ่งอ่าแล้วก็ใส่ไปอีกอัน มันไม่จำเป็นแล้วไงนี่ครับคือการเอาชีวิตรอดเพราะอันนี้มันไม่จำเป็นแล้วมันมีแต่หินเท่านั้นที่จำเป็น เราไม่ต้องทิ้งครับเก็บไว้เผาตอนแรกๆเลยอะไรเงี้ยเออนะครับ อย่างไงไม่เก็บไว้เผาตอนแรกมันจะเป็นอะไรเผาไม่มีถ่านหรอก โอเคครับนี่เรากินแค่นี้ก็รอดแล้วโอเครอถึงตอนกลางคืนอ๋อเดินไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมก็จะรัดเวลาท่านผู้ชมดูดีไหม รัดเนาะน่าจะรัดอ่ะเดี๋ยวผมคูณสองให้แล้วกัน อ่าไม่ดีกว่ารัดดีกว่าโอเคตอนกลางคืนปุ๊บ หยอกเล่นมาแล้วก็ขูดหินต่อไปนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ อ่าแมปนี้มันจะกระตุกนิดนึงนะครับ สำหรับผู้เล่นบางคนนะครับส่วนผม ทำไมถึงกระตุกเหรออ๋อผมโหลดเกมเป็นสิบแล้วฮะ เก็บไว้แค่ในพีหน้าผมโหลดเกมเป็นสิบเลยครับท่านผู้ชม ครับอันนี้ Realme Note สิบสามนะครับที่ผมเล่นอยู่ อ่า ห้าจี ด้วยนะครับอันเนี้ย ซึ่งโทรศัพท์ผม ห้าจี นะครับแต่เวลาเชื่อมเน็ตนะครับมันต้องเชื่อมเน็ต สองจุดห้า ครับถึงจะแรงไม่รู้เป็นไร นะครับโอเค เราสร้างบ้านใต้ดินนี่แหละครับไปเราจะออกไปสู้กับซอมบี้กันนะครับ โอเคครับ แล้วก็ผมจะไม่สร้างชุดเกราะด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะลงเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะ โอ้ยมันเลยจะมืดโอ้ยพระอาทิตย์นี่ลงช้าจริงๆใช้คำสั่งก็ไม่ได้ใช้อะไรไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม ดังนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็ตัดไปตอนกลางคืนนะครับนะครับมือใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับสำหรับใครมือใหม่นะครับเราสามารถเอาไม้เนี่ยมาเผาเป็นถ่านได้นะครับมาดูกันว่าเผาเป็นถ่านไงเพื่อเอาท็อตนะครับนี่ ติ้งนี่เราก็จะได้ถ่านมาเพื่อไปครับท็อตในตอนกลางคืนอย่างนี้นั่นเองไปไปตอนกลางคืน หลังจากนี้พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วผมได้มาดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าในที่สุด ชื่อมันสวยงามมากครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสงสัยไหมครับว่าผมบินได้ไงนี่ครับผมบินได้ไงล่ะนี่ไงผมบินได้เพราะไอ้นี่แหละ โอเคค่อยๆลงไปอ่าเรียบร้อยโอ้ยโอ้โห โอ้ยแม่งเอ้ย หัวใจก็ลดไม่เป็นไร เรามีเอ่อถ่านออกซิไนโตรเจนนะครับ มา เรามาดูกันว่าซอมบี้มันจะตีแรงแค่ไหนนะครับ เอ่อตีแรงเหมือนแบบโหมด hardcore ที่ปรับปกติหรือว่าจะตีแรงแบบที่โหมด hardcore คือถ้าตายนะครับมันจะไม่สามารถเล่นได้จริงหรือไม่เราไปดูกันนะครับไปอุ้ยเจอเป้าหมายละซอมบี้ยังไงซอมบี้ชุดเกราะทองด้วยนะโหไม่ธรรมดา เปิดมาเจอสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน มาดิมาดิเออกระจอกเว้ย กระจอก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 เอาดิ อ๋อเฮ้ยซอมบี้ชุดเกราะทองไปไหนวะน่ะ ม้ามาเกิดตรงผมพอดีเลยอ่าหน้าเป็นไงมาดิเฮ้ยมันเดินไปเร็วจังวะ ตีดิลองตีดิ อุ้ยโอ้โหทีละสองเลยเว้ย อ่ะ อ่ะเรามาดูกันว่าถ้าเราตายแล้วมันจะเล่นได้อีกรอบไหมมาดูกันปึ๊บอ่ะ เราตายแล้วมันจะเล่นได้อีกรอบไหมอ่ะโอเคนะครับมันบอกว่า X ครับคือออกนะครับออก ออกโหมดนะครับส่วนข้างล่างคือ อะไร ข้างล่างคืออะไรอ่า เอา อ๋อนี่ไงถ้าเราตายนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ เราก็ไม่สามารถเล่นได้อีกเลยครับเราก็จะเกิดที่ไหนก็ไม่รู้นี่ นะครับปรับได้ไหม ปรับได้ไหม อ่าถ้าเราตายแล้วนะครับมันจะสามารถยังไง อ้าวดูดิขนาดเราเป็นราชานะครับยังปรับเช้าไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมนี่ นี่ครับคือเราตายแล้วมันจะเป็นแบบนี้เลยครับเราไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากดูเพื่อนของคุณนะครับที่กำลังจะตายตามเรามา <laughs> โอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากนี้แหละแค่นี้แหละ อ่าโอ้ยดูดิขนาดผมลงมอดมันก็ลงไม่ได้เหมือนกันนะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในโหมด hardcore ด้วยนะครับ hardcore ห้ามตายใครชอบคลิปนี้ไปกดติดตามถ้าคุณกดติดตามคุณจะฆ่า Ender Dragon ได้โอเคครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บมั่วครับจบคลิปเพียงแค่นี้แหละครับ